สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีธนู ประจำเดือนตุลาคมปี สองห้าหกสี่ กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะของชาวราศีธนูประจำเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งดีมากๆค่ะ ทั้งงานเงินรวมไปถึงความรักด้วยค่ะ จุดพลิกผันจุดก้าวเดินต่อนะคะ สู่ความมั่นคง ความเจริญก้าวหน้า เจริญเติบโตนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินทั้งนั้นนะคะ ทั้งเรื่องรายจ่ายรายรับนะคะ ทุกอย่างจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีค่ะ ความมั่นคงในชีวิตไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยนะคะ รวมไปถึงการทำงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ มีเกณฑ์จะเจริญเติบโตเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ เดือนตุลาคมทั้งงานทั้งเงินรวมไปถึงความรักจะดีมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีเรื่องจุกจิกใจอยู่นิดนึงนะคะ ในเรื่องของความกังวลใจมากจนเกินไปค่ะ รายจ่ายก้อนโตเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆในเดือนนี้นะคะ การงานเดือนตุลาคมชาวธนูหลายๆท่าน การวางแผนการทำงาน การดำเนินการโปรเจกต์อะไรสักอย่างอยู่ค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญต่อชาวธนูมากนะคะ งานนี้ต้องใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาวธนูเองทั้งนั้นนะคะ หลายท่านมีการดำเนินการในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินบ้านช่อง ห้องหอที่พักอาศัย การสร้างบ้านต่อเติมบ้าน หรือพัฒนาให้มันมั่นคงขึ้นดีกว่าเดิมนะคะ บางท่านจะมีการวางแผนการทำงานเดินหน้าไปได้ ก็ไม่เต็มที่นะคะ อยู่ในช่วงเตรียมการหรือหาความรู้ในการทำงานที่คุณทำอยู่นั่นแหละค่ะ หาช่องทางลู่ทางใหม่ๆ เพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นและมั่นคงขึ้นค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ต้องระดมทุนทั้งทุนทรัพย์ และระดมสมองในการทำงานหรือสร้างสรรค์งานใหม่ๆ ชาวธนูช่วงนี้หิวเงินมากเลยนะคะ ช่องทางไหนที่จะได้เงินหรือมองเห็นงานเล็กๆน้อยๆเอาหมดค่ะ อันไหนที่ได้เงินโถชาวธนูจะหาเงินสร้างความมั่นคงนี่นะคะ เอาหมดเลยนะคะ งานหยิบย่อย งานเสริมงานจ็อบ งานพาร์ทไทม์อะไรที่ก่อรายได้เอาทั้งนั้นละค่ะ บางท่านก็หาแหล่งเงินทุนที่ได้มาแบบเร็วด่วนนะคะ มีด้วยนะคะ เช่นการกู้ยืมเงินนะคะ จากธนาคารหรือจากเพื่อนฝูงนะคะ เอามาหมุนธุรกิจหรือมาลงทุนก่อนช่วงนี้นะคะ การวางแผนโครงการในเรื่องของการจัดสรรบริหารค่าใช้จ่ายมีเข้ามาด้วยนะคะ ตุลาคมนะคะจะเป็นเดือนที่ต้องได้ใช้ความคิด วิชาการดึงความสามารถเก่าๆที่ตนเองมีอยู่ออกมาใช้ให้หมดค่ะ ไม่ต้องโกงไม่ต้องกักแล้วนะคะ มีศักยภาพมากแค่ไหน ให้เอาออกมาใช้หมดในเดือนนี้เลยค่ะ ตุลาคมนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของชาวธนูในอนาคตเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน การเงินผลประโยชน์รายได้ของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การสั่งสอน วิชาการ การอบรมนะคะ ให้ความรู้ งานราชการ งานต่างประเทศ สื่อออนไลน์ โซเชียล งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสุขภาพ รักษาพยาบาล งานเสริม งานจ็อบพิเศษ เรื่องลี้ลับศาสนา พวกนี้ล่ะค่ะ จะทำได้ดี เด่นเป็นพิเศษค่ะ บางคนจะได้เซ็นสัญญาข้อตกลงนะคะ อะไรสักอย่างด้วยนะคะ ในเรื่องของการของงาน ผลประโยชน์ตัวคุณด้วยนะคะ ตุลาคม จุดพลิกผัน จุดก้าวเดินอีกครั้งค่ะ หลายๆอย่างต้องเตรียมการวางแผนหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างค่ะ โดยเฉพาะเวลาความคล่องตัวยังขยับไม่ได้เต็มที่หรอกนะคะ ก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างค่ะ ทั้งทุนทรัพย์ ระดมทุน บริวารลูกหลานนะคะ ยังเต็มรอบๆตัวอยู่ค่ะ ยังวุ่นวายอยู่นะคะ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ เอ่อ สร้างความอึดอัด มีความเครียดอยู่ในนั้นอยู่นะคะ รักษาดูแลสุขภาพกาย และสุขภาพจิตใจอารมณ์ของตัวเองให้ดีหน่อยนะคะ ตุลาคมนี้ละค่ะ เอ่อ อึดอัดตึงเครียด ประสาทจะแดก เรื่องเล็กๆ ปัญหาน้อยๆ ก็เก็บเอามาคิดมากนะคะ เกือบทุกเรื่องเลยละค่ะ ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนะคะ เยอะไปหมดค่ะ เอามาปะปนกันจนปวดหัวเลยละค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ใครพูดอะไรไม่เข้าหูขัดตาเขาไปหน่อยนะคะ งอนไปเลยละค่ะ จะเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ ทำใจให้สบายค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าเคร่งเครียดเกิน เกินไปละค่ะ อะไรที่ต้องรอ จังหวะก็รอ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะคะ การงานจัดสรรวางแผนจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีอยู่นะคะ อันไหนทำก่อนก็ทำไปก่อนนะคะ งานที่ทำเบื้องหลัง งานสนับสนุน งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ความสามารถเดิมๆที่คุณเคยทำมาก่อน มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถึงไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่รวมๆกันแล้วก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกค่ะ หนึ่งถึงแปด ตุลาคมนะคะ ช่วงนี้ก็วุ่นวายหลายๆเรื่องอยู่ค่ะ ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เก้าถึงสิบสอง ตุลาคมนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักหรอกค่ะ ระวังจะมีปะทะคารม มีเรื่องหงุดหงิดใจสักนิดนึงอยู่นะคะ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ มีโอกาสจะได้รับทรัพย์นะคะ รับโชคลาภจากแดนไกลต่างประเทศโซเชียลด้วยนะคะ มาแบบที่ไม่ได้คาดฝันไว้ก่อนเลยค่ะ ส่วนรายจ่ายก็มาเช่นกันนะคะ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ งานสำคัญสำคัญจะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วล่ะค่ะ เป็นจังหวะของการวางแผนเตรียมการลงทุนนะคะ ภาระหน้าที่ก็เยอะมากเช่นกันค่ะ จัดสรรเวลาเอาไว้ให้ดีค่ะ แล้วจะดีเองนะคะ ธนูคะ อีกอย่างที่ต้องบอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณอย่างมากเลยค่ะ พ่อแม่ คนแก่ คนสูงอายุจะมอบโอกาสดีๆให้คุณค่ะ จะทำอะไรก็ให้ยกมือไหว้บอกกล่าวกันสักนิดนึงนะคะ ทุกอย่างจะราบรื่นอย่างอัศจรรย์ใจเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินตุลาคมนะคะ เป็นเดือนที่หาได้ง่ายหาได้คล่องค่ะ ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ จะมีโชคลาภในต่างประเทศเข้ามาด้วยนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุน เพื่อนญาติคู่ครองก็อุ้มชูส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ บริวารลูกหลานยังต้องเอาใจใส่ต้องรับภาระดูแลเขาอยู่นะคะ ช่วงนี้จะรับคนเข้ามาช่วยงาน ก็ขอให้ดูให้ดีนะคะ จะมาส่งเสริมก็มีค่ะ จะมาป่วนก็มีเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เบรกๆไว้ก่อนช่วงนี้นะคะ จะเป็นการดีมากกว่าค่ะ เพราะจะเป็นภาระมากเสียกว่านะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ พอสมควรนะคะ ถ้าธนูท่านไหนนะคะ ที่มีฐานะการเงินที่มั่นคงแล้วนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ รับได้ค่ะ แต่ขอให้ดูให้ดีๆก่อนนะคะ ตุลาคมนี้นะคะ เงินเข้ามาดีค่ะ รายจ่ายก็มาเช่นกันนะคะ ตุลาคมบริหารค่าใช้จ่ายกันเป็นพลวันเลยล่ะค่ะ รายจ่ายก็จะเกิดขึ้นกับความจำเป็นเกี่ยวกับอนาคตของคุณนั่นแหละค่ะ ทั้งความมั่นคงและโอกาสระยะยาวนะคะ งานดีนะคะ คุณสามารถจัดการแก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีอยู่ค่ะ ไม่น่าห่วงอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในเดือนนี้จะสำเร็จได้แบบง่ายๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ความรักคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ การร่วมมือกันส่งเสริมสนับสนุนกัน สร้างตัวทำงานร่วมกัน คู่ครองเป็นตัวแปรหลักๆสำคัญสำคัญมากๆค่ะ ในความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามา เวลาจะทำอะไรก็ต้องปรึกษากันนะคะ ฟังคำแนะนำของเขาจะเห็นคำตอบอยู่ในนั้นอยู่ค่ะ มาต่อกันที่คนโสดนะคะ ส่วนคนโสดนั้นนะคะ ชาวธนู เน้นเรื่องของการทำมาหารายได้ซะมากกว่าค่ะ จะมีต่างเพศเข้ามาอยู่นะคะ ในการทำงานซะมากกว่าค่ะ ทำงานร่วมกันช่วยเหลือกันไปมาค่ะ เกิดความใกล้ชิดกันค่ะ นำมาซึ่งความสัมพันธ์ลึกซึ้งมาได้ค่ะ เพื่อนร่วมงานกลับกลายมาเป็นคนรู้ใจได้นะคะ ไม่ใช่คนทำงานแล้วค่ะ ยกระดับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกค่ะ เป็นคนของหัวใจในชีวิตไปแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะคะ ช่วงต้นเดือนระมัดระวังสุขภาพ ความคิด ความเครียด และการเป็นหวัดนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ปวดหัวไมเกรนกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ ปักหลังของเดือนไปแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วล่ะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ รักษาแค่อารมณ์ของตัวเองเท่านั้นเป็นพอค่ะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ธนูคะ งานจะดีมากๆเลยค่ะ เงินจะคล่องมากค่ะ มีดีตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ แต่รายจ่ายก็เข้ามาเช่นกันนะคะ จะทำอะไรวางแผนอะไรก็ฟังคำแนะนำจากคู่ครองหรือพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะ เสียก่อนนะคะ ก่อนจะทำอะไรค่ะ เดือนนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ผ่านช่วงวุ่นวายมาแล้ว ต่อไปนี้เป็นการตั้งหลักปักฐานที่มั่นคงในอนาคตแล้วนะคะ ลุยเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวธนูนะคะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ คนไหนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะสุขใจมีความสุขนะคะ แต่ยังไม่ได้หายไปไหน เราก็ยังต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะคะ เวลาออกไปข้างนอกก็ต้องปิดแมส เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน